ลงนู่นเลย
前方に敵がいるよ。
ได้ครับ
ไหวไหมเนี่ยสามสี่ด้วย
ไม่บีเบอร์หนึ่งทั้งคน ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
โอ้
<laughs>
ตาที่แล้วเพิ่งหงอยไปมันชอบเล่นหลังคาพวกเนี้ยไม่รู้เป็นไร
มาแล้วต้องผม
มาแล้วใช่ไหม
อืม ผมอาจจะโดนก่อนได้
เอ้ยตรงผม
มันเหมือนมันแยกเล่นกันนะ
บ้านหน้าผม
ใช่ใช่จะตายแล้วเบอร์หนึ่ง ลากเลยครับ
เข้ามาในบ้านปะ
ตายแล้วตายแล้วตัวเดียว
โอเคโอเคก็เหลือสามเท่าแล้ว
มันบอกเราต่อให้
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> เหมือนจะมาบอทหรือเปล่า
บอท
จากเสียงการเดินแล้ว
บอทนะนี่บอทนี่บอทนี่บอท
มันแยกกันเล่นปะเกียผมเห็น
ใช่ครับมันมันลงแยกหมดเลยเฮ้ย
ข้างหน้าผม ข้างหน้าผมมี
มาร์กหน่อยได้ไหม
Enemies ahead!
โอเค
อยู่ในบ้าน
โอเคครับไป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 หาไปหา
อ่า อยู่ชั้นบน
Enemies ahead!
บ้านเนี้ย ไปปะ น่าจะแยกเดี่ยว เราเอาได้ ถ้าโถมมันน่าจะได้อยู่ ไปปะ ซ้อนผมเลยนะ
ดูดีๆได้ได้โอเคเหลือสองตัว
สำเร็จ เจ็บ
ตึงเขียว
ตรงเบอร์สี่มันจะไม่ขึ้นมาอีกเหรอ
Enemies ahead!
โอเค เบอร์สี่ขึ้นไปงั้นเลยเหรอ ผมวิ่งไปช่วยไม่ทันนะ มันอยู่ข้างล่างหรือว่าอยู่หลังเนิน มาตินบอกกูไม่พูด <laughs> ตายผมไม่ไปช่วยนะ <laughs> มาร์กหน่อยครับ มาร์กหน่อยครับ อ๋อ บ้านนู้น
Enemies ahead!
สามร้อยนะเพื่อน
อืม ไกลอะ อยู่หลังบ้าน
วงข้ามนะ
อืม ไกลจัด
ใช่วงไกลนะครับ
Fall back to safe zone.
อ้าว ตายเลยนี่หว่า
Marked a location.
ตายหมดเลย
Head toward this point.
เมื่อผมเห็นมันเป็นศพข้างในแล้วนะ
เพื่อนไม่ทันนะครับ
อืม ต่อไปครับ เก็บยาก่อน
คนเหรอ
สาม
Enemies ahead!
สามในหลอกเราปะเนี่ย หลอกหรือพูดจริง ผมคน
Enemies ahead!
อย่างวะ พูดก็ได้นะ เห็นเปิดไมค์อยู่นะ คนไทยหรือเปล่า <coughs> เฮ้ยคนคนจริง
คนไทยดิ
โอ้โห เบอร์สามเปิดไมค์ก็ได้ จริงๆอ่ะ ผมไม่ชัวร์เลยเนี่ย โอ้โห วิ่งมาเกือบตายแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายข้าง
โหแลกอะไรตอนนี้
ข้างขวาผม ข้างขวาผม
โอ้แลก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 
เหี้ยบอทไอ้สัส
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนไม่ใช่บอทละ
ใช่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 มีข้างบนอีก ไอ้ด้านซ้ายอ่ะ เบอร์สาม ยิงได้เปล่า
เจอละวิ่ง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 หินหินหิน
ตัว
โอ้โหแลก
มีตัวเสือก เบอร์
หินหินข้างหน้าครับ
เดี๋ยวผมช่วยก่อนช่วยก่อน
前方に敵がいるよ。
เบอร์สามยิง
ผมนี่โคตรแหลกเลย
เบอร์สามยิงค้ำให้หน่อยเบอร์สาม
อ๋อ แหลกจังวะ
เครื่องมันร้อนไง iPhone ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เอาพัดลมเป่า
ผมต้อง ปิดไมค์อะครับแบตมันเหลือสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง
อืม เออ
ปิดไมค์ก่อนนะ
เดี๋ยวได้ได้
ขอชาร์จแบตก่อน
หมดไหมนี่ เบอร์สามหมดยังครับ เชื่อใครมานอน
Enemies ahead!
ยังเหลือ เฮ้ยน้องทีเอยูไทยแลนด์ เฮ้ยเฮ้ยหน้ากูเลย ชิบหายแล้ว มาร์กหน่อยเบอร์สาม หมด
Get in the car.
มีเอดับตัวนี้
Excellent work.
โอ้
Excellent work.
หญ้ามันอยู่ไหนวะ อ๋อ มีหญ้าอยู่ข้างล่าง เหลือสามล่วง
Help!
อีกตัวนึงไปไหนวะ มันยังไม่หมดอ่ะ มันแค่น็อกอะ ยังมีเหรอ ฮัลโหล ไม่มีเหรอวะ
เก็บเสียงข้างเหลือไหม
มองไม่เห็นว่ะ ใครเห็นชี้หน่อยใครเห็นชี้หน่อย ด้านขวาจะละ เฮ้ยเจ็บหนัก
Enemies ahead!
ตรงนั้นไม่มีคนเหรอ มีคนวิ่งมาหลังผมหลังผม
Enemies ahead!
ไม่รู้มีอีกหรือเปล่าเห็นแค่คนเดียวนะ ดูไว้หน่อย หืมมีซ้ายเหรอ อ๋อตายเลย
Fall back to safe zone.
สามตัวสุดท้าย
Enemies ahead!
หืมหืมหืม
Enemies ahead! Enemies ahead!
อุ้ย ตรงไหนวะ หน้าผมเลยเหรอ
前方に敵がいるよ。
เอาระเบิดไป ไปด้านซ้ายด้านซ้าย จบ